นี่ครับบุกเข้าไปจอด ตอนนี้คือเขารับเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วตำรวจล้อมรถนะครับโดนตำรวจล้อมรถโอ้โหตำรวจจับตำรวจ
จำนวนเท่าไหร่ที่ตกลงกันมีอยู่
มีน้องนะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะเรื่องของคุณพ่อแจ้งข้อกล่าวหานะครับซึ่งทางร้อยเวรเนี่ยที่เขาทำเรื่องเนี่ยบอกกับทางน้องว่าเอาเงินมาสิ100,000เดี๋ยวเอาไปให้อัยการสามารถเคลียร์คดีได้
พ่อของหนูเนี่ยค่ะได้รับการว่าจ้างจากลุงที่รู้จักคนนึงอะค่ะว่าจะทำการเช่ารถแมคโครเพื่อไปเคลียร์ริ่งรากฐานวันละ 5,500 หลังจากที่พ่อทำงานเดือนกว่าๆและย้ายรถแมคโครกลับออกมาหมดแล้วตำรวจท่านนั้นนะคะเขาโทรมาบอกพ่อว่าให้มาให้ปากคำหน่อยได้ไหมเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไป ทำงานในที่ที่ เขาโดนยึดไว้
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าที่ตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนเนี้ยเป็นโรงงานเก่ามูลค่า305 ล้าน
เฮ้ย
ข้อหาลักทรัพย์ค่ะโดยใช้ยานพาหนะ
แล้วไหนโรงงาน305 ล้านอยู่ตรงไหน แล้วหลังจากที่พ่อถูกจับต้องประกันสิ่งที่เราได้รับผลกระทบเลยมีอะไรบ้าง
เริ่มโทรมีโทรศัพท์จากสารวัตรท่านนั้นนะคะ
เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะพี่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าหนูเบิกตังค์ไปให้พี่นะหนูต้องเอาไปให้ที่ไหนเนี่ย นัดกันข้างนอกแล้วพี่จะพาหนูไปหาอัยการยังไง
อ๋อ
ไม่ใช่พรุ่งนี้พาไปหารับประกัน 100%
รับประกัน 100%
ฟังคนอื่นแล้วมันเขวเอาถ้าทำตรงนี้ตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าศาลสั่งปุ๊บแล้วลงเสร็จปุ๊บยึดทรัพย์มันคุ้มกันไหมล่ะ300
ค่ะ โอเค
กว่าล้านเนี่ยติดคุกด้วยอ่ะ
โอ้ ที่เขาพูดในเชิงว่าถ้าสมมุติเราไม่ให้เนี่ยมันคุ้มกันไหมล่ะ
จะไปเยอะอะไรเนี่ยแต่เดียวก็จะไปฟังคนอื่นเลย
โอ้โหพี่100,000 หนูกว่าจะ
ไปฟัง
เดี๋ยวนะ
ทำงานได้มา
ฟัง
เขาบอกว่าแค่แสนเดียว โอ้โหนี่คุณบีเรคคอร์ดนะ นี่เป็นคุณบีเรคคอร์ด หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการโทรมาติดตามเรื่อยๆนะโทรมาว่าเนี่ยถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวเขายกเลิกเนี่ยเงินที่เราเสียไปเนี่ยก็จะสูญเปล่านะอันนี้คือลดมาแล้วนะครับราคาเต็มที่เขาบอกอยู่เท่าไหร่นะ
ค่าทนาย200,000และตัวเขาบอกกับหนูว่าเขาขอบาทนึงบาทเดียวในความคิดหนูหนูก็เลยย้อนถามเขากลับไปบอกว่า100,000เหรอคะพี่ เขาก็บอกอืม
ทำไมเราถึงต้องให้เงินเขาล่ะเราเข้าไปคุยกับเขาหรือเขาเรียกเราหรืออะไรยังไง
หนูบอกเขาเลยไปตามตรงว่างั้นก็ปล่อยให้พ่อหนูติดคุกไปเลยงั้นก็ปล่อยให้พ่อหนูติดคุกไปเลย
คือเราเนี่ยบอกว่าเงินหาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ยอมที่จะติดคุก
ค่ะ
พ่อติดคุกแล้วยอม
ค่ะ
เงินไม่มีหาไม่ได้ก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมา พอถึงช่วงนี้ก็ร้องเรียนคุณกันจอมพลังไป
ก็ พี่กันยังพูดอยู่เลยว่ามันจริงเหรอจะทำได้เหรอ
ผมเนี่ยก็เลยประสานทางท่านจิรภพภูริเดชนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านประสงค์เฉลิมพันธ์นะครับนะท่านรักษาการผู้การปปป.ประชุมกับผมเนี่ยคุยกันมาเนี่ย2 อาทิตย์แล้ววางแผนเพื่อที่จะเข้ารวบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.หนึ่งที่จังหวัดลพบุรีคุยกับทางท่านผู้กำกับนะประสานท่านรองผู้การหลายๆท่านเนี่ยให้ความช่วยเหลือเต็มที่เพราะทุกคนเนี่ยเขาก็สงสารครับสงสารเพราะว่าเนี่ยยอมปล่อยให้พ่อติดคุกแล้วเงินก็ไม่มีแล้วจ่ายเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่จบ วินาทีบุกแล้วนะครับนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการเตรียมตัวมีการเนี่ยเตรียมบุกแล้วทุกคนดู นี่ครับบุกเข้าไปจอด ตอนนี้คือเขารับเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วตำรวจล้อมรถนะครับ โดนตำรวจล้อมรถโอ้โหตำรวจจับตำรวจแล้วตำรวจที่ถูกจับเนี่ยเป็นยศตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ยศพันตำรวจโทท่านผู้ชม นี่ ทุกท่านในกระเป๋าขวาที่ลึกๆนั่นนะโอ้โหยัดเข้าไปนี่จะทะลุเข้าไปถึงตะตุ่มอยู่แล้วนะครับ นี่ข้างหลังคือพันตำรวจโทนะครับ ไม่ต้องห่วงน้องเรื่องนี้จบแน่นอนไม่สั่งฟ้องแต่ในใจน้องก็บอกว่าหนูห่วงพี่มากกว่าตอนนี้เดี๋ยวหลังจากหนูรับเงินไปเนี่ยพี่น่าเป็นห่วงแล้ว
ก็ไม่อยากเชื่อเพราะเขาไม่ได้เอาตังค์มาให้
แล้วปกติเขาเคยทำแบบนี้ไหม
ไม่มีอะไม่เห็นมีตังค์มาให้ที่บ้านก็ได้แต่เงินเดือนเขา
ทีมงานโค้ดเข้ามาหน้าผมโค้ดเข้ามาผมบอกเลยนะครับนะเคสนี้นะครับ น้องบีน้องเอผมดูแลอยู่ นะครับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น คู่กรณีเองหรือจะมีการแอบอ้างหรือเป็นคนคุมบ่อนใครก็แล้วแต่ ผมปิดบ่อนมาเยอะมากเลยนะครับผมปิดบ่อนมาเยอะมากเลยนะครับใครที่จะคิดมาคุกคามทำร้ายสองคนนี้ถือว่าท่านมีปัญหากับผมนะครับ วันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับใครที่คิดทำแบบนี้ก็ใช่ว่าจะรอดโดนนะครับ